ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พามาชมวัดสวยงาม แห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นวัดที่สวยงาม มากๆนะครับ มีประติมากรรมปูนปั้น อย่างงดงามอลังการนะครับ มีทั้งยักษ์ทั้งเทวดา ทวยเทพเทวา พญานาคพญาครุฑ และก็สัตว์ในวรรณคดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโนนสวรรค์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พญาคันคากก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นพญาคันคาก ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พญาคันคากนะครับ